สบายดีทุกคน มื้อนี้ข้อยก็ว่าสิไปเมืองเนาะทุกคนสิเฮาเมือง แต่ว่า อย่าเบิ่งอยู่ว่าสภาพทางมันสิไปฮอดบ่เนาะหรือว่าแนวเลอ ก็ไปลุ้นนำกันเนาะว่าข้อยสิไปฮอดเมืองบ่ทุกคนป้าฝนตกมื้อเช้านี่ก็แห้งๆทุกคนเอ้ยว่าสิไปแต่เช้านี่แหละแต่ว่ามื้อเช้านี้ฝนตก อย่าไปเอาเคิงเนาะค่อยสั่งเคิงเนาะทุกคน ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสั่งพี่เหลือก็ไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนว่ามัน มีพี่เหลือแน่ ไปกับสาวเค้กน้อยพาเดี๋ยวไปหามรถคือเก่า
สบายดี มื้อนี้เฮาสิพาเดี๋ยวไปหามรถอยู่ทาง
เนาะไปหามรถเพราะว่าทางป้าไปลุ้นนำกันเนาะทุกคนว่าสิฮอดคันเลย ไปไปกันเลย อือหื
สภาพทางทุกคน
อ ลงไหม <laughs> ไล่
<laughs>
ไล่สาวเค้กน้อยลงก็
ตอนนี้สาวฟิล์มก็คือแบบไหลลงจากรถทุกคน
อันบุลงมันก็ตกไปหน้า
และตอนนี้เฮาก็ได้พาเดี่ยวมาฮอด เส้นทางนี้เลยนะทุกคนสาวฟิล์มไปแล้วพวกแต่เฮาสิปิดกล้องของเฮาไว้ก่อนนะสิถ่ายสาวฟิล์ม อ่า ทางอะทุกคนเอ้ยสาวฟิล์มเฮ็ดแล้วพวกไปพุ่นเลย ทางเส้นนี้แหละที่สาวฟิล์มพาโตเคอหน้ามื้อนั้นนะ
ขึ้นช่องบ่ ขึ้นช่องแล้วน้อยยังมันถึงไม่ได้เดี๋ยวนั้น
เออ <laughs> โอ้โอ อ้าว <laughs> สาวฟิล์มเฮ็ดแล้วทุกคน
มันจะทอดเกิบก็
ทอดไหม
มาได้แล้วมัน
<laughs>
ทางนี้ปะ
เออ เออไปเสียไปทาง
ตกเมื่อเช้านี่น้ำไหลนะทุกคนน้ำมานี่ อันนี้ก็เขาเจ้าพระเดียวตึกจะลุงอยู่ มาจอดล้างตีนเนาะทุกคน ล้างตีนก่อน น้ำไหล เป็นเธอสาวเค้กน้อยเป็นคนขับ ทุกคนตอนนี้ก็คือแบบว่าเฮามาฮอดอันบ่อนที่น้ำหลายแล้ว เบิ่งเนี่ยน้ำท่วมทาง คอยไปเด้อ ปอ โอ้ย แบบ น้ำไหลแห้งเพราะว่าฝนหากะเช้าตกทุกคนเพราะว่าฝนตกแต่เช้านี้ นี่สุดท้ายเสาเค้กก็เอารถมาได้
สุดยอด ตอนนี้แล้วมันยังวาวนี่ หนำนะ
หลังจากที่ว่าเฮาอั่นเอาข้ามน้ำมาแล้วก็คือแบบรถนะทุกคนเสียงแบบกันแอ๊กแอ๊กติดติดขัดขัดๆเนาะ
ว้าว
สิรอดหรือสิลงต่อไปอันทางมันสิเป็นแนวเลิศสิโหดสำเลิกกันยังมีเห็นได้นี่นะ ยังไก่กว่าสิฮอดในเมืองเนาะทุกคนก็ไปลุ้นเบิ่งนำกันเนาะว่าเฮาสิรอดบ่มื้อนี้ แล้วก็ไปเบิ่งทางต่อไปว่ามันสิมีพี่เลอแน่ฮอดบ่อนนี้ก็เป็นแบบนี้อีกแล้วทุกคน กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ยังเป็นอยู่
ว้ายรถกะ ฮอดหนองน้ำอีละ รถเฮาผัด โอ้ยฮอดอยู่บ่เด้
ไปนี่วะ
ไปนี่ อึ๊บ ตอนนี้ก็ฮอดหนองน้ำอีแล้วทุกคน เดี๋ยวมาลงลงย่างเบิ่งน้ำก่อน เออตื่นอยู่ทางนี้นะ ทางนี้ตื่นอยู่ ตอนนี้ก็คือ เข้าป่าทุกคน ดับ ดับ เฮ้ยมันหอดก่อนกะบ่ ตาย ฮือ ตอนนี้คือรถเฮา นอกแล้วจ้าทุกคน นอกแล้ว
ตอนนี้สาวฟิล์มลองอะ สภาพรถ เป็นแต่เยอะให้ปะนะ อ๋อรอดโอ้ยฟิล์มฟิล์ม แสดงว่ารอดเจ้าเอ้ย
ตอนนี้เฮากลับมาฮอด ทางนี้แล้วเนาะทุกคนสภาพทางก็คือที่เห็น อันนี้ก็มาทดลองเบิ่งเนาะว่าสิไปทางเลิกก็เลย ลงมาย่างเบิ่งทุกคน มันน้ำมันสิเลิกบ่ ที่ว่าเฮาย่างน้ำไปแล้วก็น้ำมันตื้นเนาะทุกคนน้ำมันบ่เลิกก็เลยเฮอเสาเค้กมาทางนี้ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดบ้านกุดหินเนาะทุกคน ก็ว่าสิเอารถเข้าไปเบิ่งก่อนเฮาเข้าแปลงเบิ่งก่อนเนาะ เพราะรถเฮาก็คือ สภาพหนักเติบ ป๊า น้ำนะทุกคน อือหือ ตอนนี้ก็ฮอดทางยากอีกแล้วทุกคน
ได้เลย
ไปทางเลิบอันนี้
ไปทางเข้าไป
ไหลลงบ่อันนี้ บ่ไหลลงบ่บัดนี้นะ
<laughs>
โอ้
คืออะ
เบิ่งสภาพทาง
ไป ไปด้านนักสิ่งสายลุยแต่เก้าเราต้องย่าง
ใส่ลุยนะนี่ลุยได้ทุกอย่าง
เออ มื้อนั้นแห้งเต็กแล้ว ทางเป่าเพิง น้ำน้ำตาล มีแต่น้ำตาลน้ำตาลมาฮอดมื้อนั้นนะคะเห็นได้จุ่มแล้วก็ฝาก
ว้าเต็มหมดเลยน้ำอ่ะ อือหือ
เอามา โอ
จนสิล้นโค้
แต่เป็นถ้าได้เจ็บโห
โอ้น่าทางทางนี่ก็สอด ขามานี่ท่วมแน่นอน
จะหาสิไปอีกเด้อ อันนี้สอไป คือว่าเฮ็ดเยอะเว้ยพวกนี้เต็กมาก
อืมไหวเติบ
หลายคนแล้วนะ
เขาเบิ่งน้ำเด้
หลายคนนะ
เขามาเบิ่งน้ำคิดเบ็ด
ทำไมเวท
คือแบบร้านเขาปิดเนาะทุกคนร้านขนส่งเขาได้ปิดละข้อยก็เลยพาเดียวอั่นมากินข้าวเปะกินข้าวเทงเนาะก็แวะแวะมากินข้าวเทงอยู่ร้านเขาเจ้านี่เนาะทุกคน
ในห้องก็มาฮอดในเมืองจ้ะ พาสาวฟิล์มไปเอาเครื่องเมื่อกี้นี่จ้ะ
มาแล้วหิวข้าวหิวข้าวนี่จ้าปลาตอนนี้คือเราปรุงก่อนนะจ๊ะทุกคน ข้าวเปะอันนี้แม่นถ้วยซาวห้าพันกีบจ้าทุกคน หลายจังเลยตอนนี้เราก็ปรุงแล้วแล้วเนาะทุกคน เป็นไงล่ะ
สมใจเยอะ
สมใจอยากแล้วเขาก็สิเฮ่อผักกับมานำเนาะทุกคน
อันนี้ก็คือผักกับ
แล้วก็มีมะโถข้อยก็บ่ได้เว้าหลายเนาะขออนุญาตกินก่อน กินเป็นกินเพราะว่าหิวข้าวทุกคนเขาก็สิเฮ่อกะปิมานำเนาะทุกคน นี่ก็จ้ำกะปิกินกับกะปิ หลังจากที่เรากินข้าวอิ่มแล้วเนาะทุกคน ข้อยก็ได้ซื้อ ซื้อข้าวผัดเนาะ ซื้อมาเฮ้ออั่นติ๊กหน้า ซื้อข้าวผัดมาเฮ้อเมื่อตอนติ๊กหน้าเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็สิไปเอาเครื่องเนาะ สงสัยร้านเขาก็น่าสิเปิดแล้ว นี่
พอแต่ไปฮอดบริษัทแล้วก็เอาเครื่องมาเนาะทุกคน
ไป ตอนนี้ก็เดินทางออกไปต่อจ้า
นี่ได้มาแล้วทุกคน เดี๋ยวมื้อแกะอยู่เรือนเนาะ แล้วก็พากันลงมาตลาดเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นตลาดเมืองอาสาพร ก็พาเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งเนาะ เลาะเบิ่งน้อยเดียวหนึ่ง ข้อยก็บ่ได้ซื้อพี่เหลือดอก ไปเลาะเบิ่งซื่อๆ อันนี้ก็สิบ่ได้พากย์เสียงเนาะทุกคน ก็ เบิ่งไปเรื่อยๆจ้า
ซื้ออะไร
ซื้อไม่ปิ้งเล็กเพื่อปิ้งป่าเพราะว่ายามนี้เขาปิ้งป่าเลย
ซื้อ ซื้อไม้ปิ้งมาปิ้งปลา จะได้พี่เลย
ป่างามเพราะว่ามีเงินซื้อ
หลังจากออกมาแต่ตลาดแล้วก็พาเดียวมาซื้อน้ำปั่นจ้าทุกคน
นี่จ้าทุกคน จอกหนึ่งสาวพันกีบ หวานมากเลย คนตอนนี้เฮากับพระเดียวเก็บมือแล้วก็พระเดียวเดินทางมือต่อเนาะกะเมื่อพบกันอยู่เฮิรนเพื่อแลทุกคนตอนขามือเฮาสิบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าทางมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากก็เลยบ่ได้ถ่ายก็เมื่อพบกันอยู่เฮิรนเนาะทุกคนเนาะ ติ๊กนะ
ไปแล้วพี่
อีลาได้เผอข้าวผัดบ่อีลาจะกินข้าวผัด
เบิ่งเดียวเอาเออเออเออหามก็ หนังคักคักเออ แซ่บเลย
แซ่บบ่ติ๊กนะ แซ่บบ่
แซ่บอ่ะ
แอบ
อืม
แซ่บ
เอาสูตรห้าสูตรห้าสูตรบ้างน้อยโอ้ย
อุ้ย
มุมห่าน อืมมุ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 ม มุม
อ้าม
สองโบง
อร่อยจังเลย กินข้าวผัดน้องติ๊กหน้า
หิบกินหิบกินอ้ำอ้ำอ้ำ
แซ่บทุกคน
เออที่เออแค่สองโบงสามโบงทีนี่แหละ
กินเพื่อหลายบงกันเลยนะ
อืมอันโบงเดียวกับพ่อป้าเท่านี้นะ ดู แหบเลย
แบบเ
แม่ทำกินข้าวเดี๋ยวนี้
อืมยังกินข้าวป้อนก็ไม่กิน
แซ่บบ่อีลาถ้ากินข้าวผัดบ่ล่ะ
เพราะขนมนะ
ก็ขนม
อืม
<laughs> อ่า อร่อยจังเลย
แม่มันสาวสามสิบตัวนี้เนาะ
ชิป
จ้ะ จะหอละสิบพัน
ก็เข้าไปขายคือว่าทงชิปพันน้อยห้องหมอดูอันบอลที่ไปอยู่
จะว่าอะไรตัวนี้จะว่า
อืม
ว่าจริง
นี่ทุกคนอันนี้ก็ อันนี้เราสั่งเคิงมาเนาะอันเราไปเอามื้อนี้ ไปเอารอดเป็นรอดตายก็ไปเอาอันนี้แล้วทุกคน เดี๋ยวสิมาแกะให้เบิ่ง แกะออกมาเลย นี่มันมีสองอัน นี่ทุกคน อันนี้คือดอกไฟเนาะ ไปก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ นี่ ขาตั้งกล้องทุกคน ขาตั้งกล้องค่ะ ขาตั้งกล้องนี่กะสีเซอร์แบบ มันสิมีแบบนี้เนาะทุกคน ขันเข้า ให้มันแน่นๆ แล้วก็สิมีขาแบบนี้ วับ ออกมาแบบนี้ก็คือตั้งเนาะ มันสียาวเลย สามารถยืดอ้อแล้วก็ยืดเข้าแล้วก็ตั้งแบบนี้เนาะทุกคน ก็มีประมาณนี้แหละ โทรศัพท์เฮากับซีเซอร์อยู่นี่เนาะ แกะก็ก่อน นี่ก็โทรศัพท์ใส่นี่ก็ตั้ง นี่ประมาณนี้เลยทุกคน ส่วนดอกไฟกะ เดี๋ยวเฮาสีมาไต่แบบนี้เนาะ ไต่นี้ ปึ้ม เดมันก็มาแล้ว แสงมันก็ประมาณนี้เลย แล้วก็สิมีสายสักมานำ สายสักพร้อมดอกไฟ สวยปะทุกคน ได้มาแล้ว สำหรับมื้อนี้กะหมดไปงบสองแสนห้าทุกคน หมดทั้งดอกไฟทั้งขาตั้งกล้องหมดไปสองแสนห้าเนาะสวยอยู่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่